ดร.สมเจต รอดนารายณ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนกีฬาจังหวัดขอนแก่น เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการคัดเลือกผู้สมควรได้รับรางวัลของคุรุสภา ประจำปี 2565 ณ ห้องประชุมพระเทพวิมลโมลี ชั้น 2 สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดขอนแก่น โดยมี ดร.กฤษ สุวรรณพรหม ศึกษาธิการจังหวัดขอนแก่น เป็นประธานในการประชุม เพื่อคัดเลือกผู้สมควรได้รับรางวัลของคุรุสภาประจำปี 2565 เป็นการยกย่องเชิดชูเกียรติผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษาที่ปฏิบัติหน้าที่ ปฏิบัติตนดี มีผลงานเด่น และเป็นแบบอย่างที่ดีในวิชาชีพ ให้เป็นที่ประจักษ์แก่สังคม